สวัสดีครับผมพบกับ NF Studio นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเพลงเอาปากกามาวงนะครับ
ช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตร
เพลงเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะทั้งเพลงเองแล้วก็คนร้องนะครับผม
ง
ลองชวนคิดกันนิดหนึ่งนะ เราเอาปากกามาวงเนี่ยแสดงว่าเรามั่นใจในคนนี้มากๆเลยนะแต่ถ้าคนไหนเราไม่มั่นใจเนี่ยเราใช้ดินสอก่อนก็ได้นะครับผมเราจะได้มีตัวเลือกนะลบได้ลบทันนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับจริงๆอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับทั้งคอร์ดเองทั้งวิธีการตีคอร์ดนะครับผมอาจจะงงๆนิดนึงนะแต่พี่เนี่ยแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเริ่มต้นนะครับเราจะใช้ Capo ทาบช่องที่สองก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมแต่ร้องเสียงให้ต่ำลงไปกว่านี้อีกนิดนึงนั่นเองนะเริ่มต้นที่คอร์ด
Okay.
C นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมเสียงประมาณนี้หลังจากทาบช่องที่สองแล้วนะครับอ่าใครเป็นดูข้างบนได้เลยนะครับคอร์ด C เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับคอร์ดต่อไปนะครับคือคอร์ด F major เซเว่นนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่ะ เหมือนคอร์ด C เลยนะครับ ลงไปอย่างละหนึ่งช่อง อ่านะครับสองนิ้วนี้เนาะโอเคคอร์ดถัดไปนะครับคือคอร์ด F minor ครับผมคอร์ดนี้นะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับผมสมมติอันนี้คือ F minor ใช่ไหมง่ายกว่านั้นนิดนึงก็คือปึ๊บปึ๊บงี้นะครับผมอ่านะครับลดรูป อืมแต่ง่ายๆกว่านั้นอีกนะครับผมเหลือแค่นี้เลยนะครับผม อ่านะครับผมจับประมาณนี้เลยนะครับสายสามสายสองสายหนึ่งนะครับช่องที่หนึ่งครับผมเราจับอย่างนี้นะครับเขาจะเรียกว่า D minor เซเว่น flat ไฟว์ นั่นเองนะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะเรียกง่ายๆว่า F minor ก็ได้นะครับผมคอร์ดต่อไปคือคอร์ด
Okay.
E minor ปึ๊บปึ๊บ อืมง่ายๆนะครับเจอกันมาหลายรอบแล้ว คอร์ดต่อไปคือคอร์ด A minor ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต่อไป D minor ตึงตึงตึง อืม คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด G ปึ๊บ อืมนะครับ อ่ะคอร์ดทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละเจ็ดคอร์ดนะครับผมสำหรับ pattern การตีคอร์ดนั่นเองนะก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ pattern เดียวครับผม
คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
แล้วก็มีอีกหนึ่งท่อนนะครับที่จะเป็นท่อนส่งนะครับผมเราก็จะตีแบบสนุกสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือ
ตอบหน่อยได้ไหม
เนี้ย
เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบ
อ่ะก็คือท่อนได้ไหมเนี่ยไอ้ตรงสุดท้ายเนี่ยลงสี่ทีนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นนะครับต่อด้วยลงขึ้นลงขึ้นนะครับผมก็คือ
ตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกา
ลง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 บล็อกลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ไปคอร์ดสี่ ตรงไหนให้เอาปากกามาวง <laughs> นะครับผมโอเคนะครับทั้งเพลงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมนะครับ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ฮ่า ตอบฉันได้ไหมเธอคิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก damage ไหน อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวและกัน I love everything about you.
โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับฝากร้าน NF Studio ใน Facebook ด้วยนะครับผมมีกีตาร์เล่นง่ายๆขายนะครับผม
ตอบหน่อยได้ไหม
สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บ
เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวและกัน I love everything about you.